สวัสดีสมาชิกทุกคนครับที่ติดตามทางช่อง YouTube วิเคราะห์มวยไทยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์มวยไทยนะครับ ช่องอมรินทร์นะครับ ช่อง สามสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับ มีถ่ายทอดด้วยกันทั้งหมดสี่คู่ครับ มาดูคู่ที่หนึ่งครับมรกตแดงสอเดชะพันธ์นะครับ พบกับศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ น่าจะเปลี่ยนเป็นสิริโชคนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นสิริโชคสอ พงษ์อมรนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ มาดูทางด้านของมรกต แดงกันก่อนครับ ไฟล่าสุดก็ ชนะคะแนนเสือตะลูกขุนวิเศษที่หกตุลาครับที่บุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาเจอกับสิริโชคสอพงษ์อมรนะครับล่าสุดก็แพ้น็อก โพนารานะครับสอภูมิพัฒน์วันที่ยี่สิบที่ลุมพินีนะครับ เลทเปิดมาครับให้ทางด้านมรกต แดงสอเดชพันธ์นะครับเป็นต่อในราคาห้าสี่นะครับ คู่นี้ครับก็ออก ลองไปที่สิริโชคสออมรนะครับแต่ชนะ มรกตแดงสอเดชพันธ์นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่น้ำเงินนะครับ มาดูคู่ที่สองนะครับ เพชรน้ำงาม เกียรติพันธมิตรนะครับพบกับสัญชัยครับสจเล็กเมืองนนท์นะครับมาดูที่เพชรน้ำงามก่อนนะครับ ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับวันที่สิบตุลานะครับที่บุรีรัมย์นะครับวันนี้มาเจอกับสัญชัยนะครับสจเล็กเมืองนนท์ครับหรือว่าวานอนอีสานไฟติ้งนะครับ เป็นมวยจังหวัดขอนแก่นนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนมิว กบวัสดุก่อสร้างภูเก็ตนะครับวันที่สิบหกตุลาแล้วครับที่บุรีรัมย์นะครับเลทเปิดมาก็ราคาเสมอ ราคาก็ไหลไปที่เพชรน้ำงามนะครับราคา สิบเอ็ดแปด เลทเปิดมาให้เพชรน้ำงามเป็นต่อสิบเอ็ดแปดนะครับผมชอบไปที่สัญชัยสจเล็กเมืองนนท์นะครับมวยคู่นี้ไม่ม้วนเดียวนะครับผมดูว่า จะสัญชัยจะพลิกมาเป็นต่อครับหรือว่าชนะนะครับจะมีราคาเราแต่งตัวบางทุนนะครับชอบที่สัญชัยครับสจเล็กเมืองนนท์ครับ จะชนะหรือมีราคาให้เราออกตัวนะครับ ชอบไปที่สัญชัยสจเล็กเมืองนนท์นะครับคู่ที่สามครับต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับพบกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับ ต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์นะครับหรือว่า ต้มยำกุ้งเพชรช่างปีนะครับ เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักสาดแข้งต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับหลากหลายครับหัวจิตหัวใจดีนะครับ ไล่แขนมีฟันศอกนะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรแสนแสบวีระพลบ้านมวยไทยนะครับวันที่สองตุลาแล้วครับ วันนี้มาเจอกับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเป็นมวยจังหวัดลำพูนครับซ้อมที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับเปิดเกมสาดแข้งครับวางขวางหน้าครับบู๊ดุดันนะครับต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับ แต่ว่าหายไปนานแล้วครับ ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนน เพชรแปดริ้วสจวิชิตแปดริ้วครับวันที่เจ็ดตุเจ็ดกุมภาพันธ์ครับสองห้าหกสามที่ ราชดำเนินนะครับ เลทเปิดมานะครับ ให้ทางด้านต้มยำกุ้งครับเป็นต่อในราคา ห้าสามครับ ให้ต้มยำกุ้งปกรณ์พรสุรินทร์เป็นต่อในราคาห้าสามครับ ผมชอบทางด้านเจ้ามาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเป็นมวยของ ทีมงานพี่เอกปัตตานีนะครับในเครือคนจัดนะครับ ต้องมีราคามาสู้นะครับต้องมีราคามาให้ออกตัวนะครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับผมออกไปที่รองอีกครั้งครับชอบไปที่มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ จะมีราคาให้ออกตัวครับหรือว่าพลิกชนะเลยนะครับ ด้วยบรรยากาศหน้าเสือนะครับ ช่วงนี้หยุดฉุดไม่อยู่นะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มครับวันนี้ก็ชนะนะหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาดูคู่ครับพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ครับพบกับกิตนะชัยอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ เรามาดูพยัคฆ์จิ๋วก่อนครับสจเล็กเมืองนนท์ครับหรือว่าพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกครับไล่แขนยัดไส้ครับบูดุดันนะอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้น็อกชูทรัพย์โสสละชีพนะครับ ที่ลุมพินีนะครับวันนี้มาเจอกิษณะชัยนะครับกิษณะชัยลองสมัคร ยอดขุนพล ขุนพลเล็ก สอสะเดายิมตัวเดียวกันเลยนะครับเป็นมวยจังหวัดกาฬสินธุ์นะเป็นมวยเข่านะครับหนักแรงทุกลูกครับเตะขาต่อเจาะยางครับ ปั้มตีเหนียวแน่นบูดุดันแล้วครับต่อยหมัดเช็คบินได้ทุกลูกนะครับ ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนมงคลชัยแฟร์เทคนะครับที่พัวลีน่าครับ เลทเปิดมานะครับให้ทางด้าน พยัคฆ์ให้ทางด้านกิษณะชัยนะครับเป็นต่อในราคาห้าสี่นะครับ ผมชอบที่กิษณะชัยนะครับอัจฉริยะประดิษฐ์นะครับ ดูว่าเนื้อตัวมาดีนะครับการฟิตซ้อมเต็มตัวนะครับ ชอบที่กิษณะชัยนะครับจะชนะพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ไปได้ครับ มาทวนมวยรักมวยเด็ดมวยชอบไปสักสองคู่ครับ คู่ที่หนึ่งครับผมออกไปที่ คู่ที่หนึ่งครับผมชอบไปที่ สิริโชคครับส พงษ์อมรนะครับจากพลิกชนะมรกตแดงสอเดชพันธ์ไปได้ครับ คู่ที่สองก็ชอบไปที่มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับจากพลิกชนะต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ไปได้ครับ สำหรับการมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับไม่ได้มาดูถูกลูกแคนนักมวยในค่ายใดนะครับเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวครับเล่นมวยนะครับเข้าตัวถูกก็ออกตัวบางทุนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดี